สวัสดีครับ ผมครูเอกนะครับ จาก phuketguitar ครับ วันนี้ก็โอกาสดีนะครับ ผมได้มาเยี่ยมชมอายาดากีตาร์ครับ ที่นี่มี กีตาร์มากมายครับ อาจจะเป็นที่ที่ถูกใจสำหรับนักกีตาร์คลาสสิกและนักกีตาร์ อะคูสติกเลยครับ มีกีตาร์เพียบเลยครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขออนุญาตตอบคำถามหนึ่งคำถามที่มักจะถูกถามบ่อยๆครับ จะเลือกซื้อกีตาร์ให้ลูกหรือว่าให้นักเรียนหรือให้ตัวเองสักตัวหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวผู้เรียนหรือว่าผู้เล่นนะครับ อายุประมาณไหนร่างกายประมาณไหน เพราะถ้าผู้เล่นยังเป็นเด็กอายุสิบบวกลบอย่างเงี้ยครับเราก็ควรจะใช้กีตาร์ที่มีขนาดเล็กกว่าปกติลงมานิดนึง ซึ่งเราเรียกว่าไซส์สามส่วนสี่นะครับ ในกรณีที่สามารถใช้กีตาร์ไซส์ปกติได้สิ่งที่จะต้องดู ไม้ที่ใช้ในการผลิตกีตาร์ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าตัวกีตาร์นะครับ body หรือว่ากล่องเสียงตรงนี้ครับไม้หลักๆสามส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนด้านหลัง ชิ้นหนึ่งก็คือส่วนด้านข้าง ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือไม้แผ่นหน้านะครับไม้ top ทีนี้พอเรารู้จักส่วนประกอบหลักๆทั้งสามส่วนของกล่องเสียงแล้วเนี่ย สิ่งที่จะส่งผลกับ body ของกีตาร์เนี่ยก็คือชนิดของไม้ ถ้าไม้เป็น ไม้ลามิเนตก็เป็นแบบหนึ่ง ส่วนถ้าดีขึ้นก็จะเป็น ไม้แท้หรือว่าไม้ solid นั่นเอง ซึ่งไม้ solid ก็จะมีตั้งแต่เฉพาะแผ่น top แผ่นเดียว แล้วข้างๆเป็นลามิเนต หรืออาจจะเป็นไม้แท้ ทุกแผ่นเลยทั้งสามแผ่น ก็คือเราเรียกว่า all solid all solid จะเป็นแบบที่ดีที่สุดครับ ถ้าเราเลือกกีตาร์ที่เป็น all solid นะครับ ไม้แท้ทั้งหมดเนี่ยตัวกีตาร์ก็จะให้เสียงที่ ที่กังวานที่สุด แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ไม้ก็จะมีการ develop หรือว่าการพัฒนาโทนเสียงให้ดีขึ้นเมื่อเมื่อถูกเราเล่น ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเมื่อถูกเราเล่นบ่อยขึ้นครับ ข้อต่อไปนะครับ ก็คือการดูภาพรวมว่ากีตาร์จะเล่นง่ายหรือเล่นยากยังไง ผมจะแนะนำเสมอนะครับ เมื่อเราเอามือลูบหรือว่าจับที่คอแบบนี้แล้ว fret กีตาร์ต้องไม่บาดมือนะครับ fret กีตาร์เนี่ยต้องต้องลื่น สามารถลูบได้โดยสะดวกครับ ข้อที่สองคือผมแนะนำให้เล็งคอกีตาร์เสมอครับ ว่าคอเนี่ยมีความตรงไม่โก่ง ก็เทียบจากระยะห่างกับสาย ก็ลองเช็คดูว่าคอเนี่ยมีความตรง ซึ่งความตรงนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องขนานกับสายก็ได้นะครับ แต่ว่าให้อยู่ในในแนวที่มันไม่โก่งแบบนี้ครับ ให้มีความตรงอยู่ เมื่อเราได้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยเราควรจะได้ทดลองเสียง เพราะนี่คือ สิ่งสำคัญสุดของเครื่องดนตรีก็คือเสียงเนี่ยต้องมีความดังที่เพียงพอครับ ส่วน น้ำเสียงจะเพราะไหมจะถูกใจเราหรือเปล่าเนี่ยก็ควรจะ ทดลองหยิบมาเล่นด้วยตัวเอง หรือถ้ายังเล่นไม่เป็นก็ ควรได้รับคำแนะนำจากจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้หรือว่าส่งข้อความมาได้ในเพจ phuketguitar ครับ ขอบคุณครับ